ถกข้อสงสัยนะครับว่าย่าโมหรือว่าท้าวสุรนารีท่านมีตัวตนจริงหรือไม่นะครับ แล้วก็ดูหลักฐานยืนยันการมีตัวตนของย่าโมนะครับ เรื่องย่าโมหรือว่าท้าวสุรนารีนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อน ระยะหลังมานี้นะครับ นักประวัติศาสตร์ยุคใหม่ก็พูดไปอีกทางหนึ่ง นักประวัติศาสตร์ยุคใหม่เหมือนกันก็ยังมิอาจกล้าหาญออกความเห็นมากไปกว่านี้ เดี๋ยวจะโดนเหยียบแบนตะแต่นะครับ แต่ว่าก็จะมีหลักฐานในการตีความนะครับให้ฟังกัน แม้จะมีการกล่าวยืนยันตัวตนของคุณหญิงโม ย่าโม หรือว่าท้าวสุรนารี จากลูกหลานที่สืบเชื้อสายและจากหลักฐานสำคัญ แต่ก็ยังคงเป็นประเด็นปัญหาที่ถกเถียงกันอยู่บ่อยครั้งในหมู่ประชาชน และก็โลกสังคมออนไลน์ จนกลายเป็นเรื่องยากที่จะหาข้อยุติ และมีข้อสรุปที่แน่ชัด ใครขืนปากโป้งก็จะไปเหยียบโคราชไม่ได้ เอกสารสำคัญอย่างหนึ่งที่ยืนยันถึงตัวตนของท้าวสุรนารีก็คือเอกสารโบราณ ประเภทคัมภีร์ใบลานฉบับทองทึบ จารด้วยอักษรขอมภาษาบาลีและก็ไทย หน้าปกของคัมภีร์ใบลานจารบอกปีชื่อเรื่องและก็ชื่อผู้สร้างคัมภีร์ใบลานว่า พระพุทธศักราชล่วงได้แล้ว สองพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า พระวัสสาปีมะโรงจัตวาศก ท่านพญาปลัดคุณหญิงโมสร้างไว้สำหรับพระศาสนาแล สันนิษฐานว่าภายหลังเสร็จสงครามเจ้าอนุวงศ์ ท่านพญาปลัดและก็คุณหญิงโมได้มีศรัทธาสร้างคัมภีร์ใบลานถวายแก่วัดอีสาน ตำบลในเมืองอำเภอเมืองนครราชสีมา จังหวัดนครราชสีมา เพื่อเป็นพุทธบูชาสืบทอดพระศาสนา และเพื่อให้พระภิกษุสามเณรได้ศึกษาเล่าเรียนพระอภิธรรม ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ยังมีเก็บรักษาอยู่ดังในภาพ สรุปแล้วว่าคุณย่าโมมีตัวตนจริง ทั้งเอกสารไทยและก็ลาวกล่าวไว้ตรงกัน แต่วีรกรรมไม่แน่ชัด แม้แต่พระบิดาแห่งประวัติศาสตร์ไทยสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ เคยสงสัยเรื่องนี้เหมือนกัน เพราะท่านไปเห็นตอนอศิลป์นะครับกำลังออกแบบหล่อรูปย่าโม ท่านสงสัยว่าจะหล่อไปทำไม เพราะท่านบอกว่าตามพงศาวดาร คุณหญิงโมภรรยาเจ้าเมืองนครราชสีมา เป็นเพียงแต่คุมชาวบ้านผู้หญิงไปเวียงจันทร์เท่านั้น เคยมีคนวิเคราะห์ไว้ว่าเพราะหลังเปลี่ยนแปลงการปกครอง รัฐบาลต้องการจะยกย่องคนที่ไม่ได้เป็นเจ้าบ้าง ให้มีชื่อเสียงและก็ความสำคัญ ตามนโยบายสร้างชาตินิยมของจอมพลป.พิบูลสงคราม